ไฮไฮลุงกำนัน <laughs> พามาทำหล่อจ้ะพามาทำหล่อแล้วก็พามาอุดหนุนหลานชายด้วย
อ่า
หลานไส้หน่อยค่ะหลานไส้หน่อยเบิ่งแน่นี่
เปิดร้านใหม่
เบิ่งแน่หลานหน่อยเปิดร้านใหม่เรียนเพิ่งได้จบเด้ เรียนหนังสือ งานเรียนงานหลักยังไม่จบนะจ๊ะแต่ว่ามารับจ็อบเปิดจ็อบเป็นร้านเจ้าของวันเสาร์อาทิตย์จ้ะแบบขยันแบบขยัน
เอาตรงไหม
มาอุดหนุนร้านไส้ข่อยในเด้อนี่เห็นบ่ อายุยังน้อยๆอยู่เรียนหนังสือบ่ได้จบอยู่ค่ะเรียนเทคนิคเทคโนบ่ได้จบอยู่เอาเดี๋ยวสิพาลุงมาตัดผมมื้อนี้เอา before ไว้ก่อน before เดี๋ยวจะไปดู after กันนะจ๊ะ
ตัดแล้วสิผอมลง
ตอนแรกก็สิจอยลงแล้วลุงเนาะเออ
อืมจ่อยลง
อย่าให้เห็นหน้าแม่เด้อ
เออเห็นหน้าแม่แล้วอุ้ยช่างแบบหล่อ ช่างหล่อบอกต่อด้วยจ้า สวัสดีครับแน่สวัสดีครับเอาจัดให้ลุงเลยให้ลุงหล่อๆเด้อ
เอาตรงไหน
จัดให้ลุงหล่อๆเลยนะจ๊ะเอาทรงใดมีให้เลือกว่าเอาเลือกทรงเลือกทรง
มันมีเลือกบ่เนี่ย เอา เอา เออ
โอ้เลือกทรงนี้พะนะลุงเลือกทรงนี้เอาโอเคแบบรอเด้อแบบรอ
แล้วก็
เริ่มแล้วจ้า ร้านอยู่บ้านสว่างใต้เนาะ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญจ้า อันลูกชายสร้างขวัญผู้เพิ่นเฮ็ดผ้าใบนี่ล่ะสูฮู้จักอยู่ดอกเนาะบ้านเฮาคนบ้านนาผางฮู้อยู่ดอก สร้างรอเด้บ่ได้หยังดอกสิมานี่เพราะว่าสร้างรอจ้า <laughs> สร้างรอผู้ใดสาวๆนั่งเฝ้าตึมเลยเต้ย สาวเขินสาวเขิน <laughs> นั่งเฝ้าอ้ายเอ้า อ้ายเรียนอยู่ชั้นใดก่อน
ปวชปีสอง
ปวช2ช่างยนต์บ่ อ้ายเรียนช่างยนต์แต่ว่าอ้ายมักตัดผมเอาเราเบิ่งผลงานอ้ายกัน จบแค่นี้ก็ได้ได้สั่ง
ครูไปสอนบ่ได้เด้ครูไปสอนบ่ได้เด้
<laughs> ได้เลยเป็นต้นแบบคุณครูต้นแบบ ช่างเดียวเท่านี้ละแม่ว่า <laughs> ป่าว่า เสียงว่า โอ้คนเฮามันผืนหนารออยู่แล้วเนาะตัดจังใดก็รอ เบิ่งใกล้ๆก่อนโอ้ เปลี่ยนเลยอ่ะ แค่เปลี่ยนทรงผมหน้าตาก็เปลี่ยน <laughs> แก้มปุ่งคือเก่า <laughs> เออเอาได้ตามสั่งได้ตามสั่ง
เออแก้มมันลดยากเนาะ
แก้มมันลดยากแก้มมันปุ่งอ่ะนี่ได้ตามสั่งให้มัน <laughs> โอ้ โอเคบ่เอาถามลูกค้าหน่อยติล่ะลูกค้าโอเคบ่ <laughs> ช่างบอกอุ้ยฟ้าวตัดฟ้าวเมื่อไปลำไรเรื่องมาก <laughs> เออมาอุดหนุนร้านไส้ด้วยจ้ะบ้านสว่างใต้เนาะ แม่นบ่ร้านช่างเดียวค่ะร้านช่างเดียวเดียวหรือเดี่ยว
เดียวเดียว
เดี่ยวร้านช่างเดี่ยวค่ะ หาร้านบ่เห็นก็ส่งข้อความมาถามข่อยก็ได้ ข่อยจะแจ้งดอก ข่อยจะแจ้ง เอาให้ร้านเก็บรายละเอียดก่อนมาเนี่ย เอาเบิ่งผลงานก่อนติล่ะ ก่อนจ่ายตังค์ เอาจ่ายตังค์ โอ้ย หัวลุง 60 บาท ครับ พุ้นน่ะ โอ้โห หล่อบ่ มักบ่ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อเนี่ย แล้วแต่ผู้มัก มักเนาะ เอาช่าง ช่างไปแล้วเด้อ เบิ่งหน้าช่างก่อนนี่ ช่างหล่อบอกต่อด้วย <laughs> มาอุดหนุนร้านข่อยแหน่เด้อจ้าเด้อ เอา อยากทราบพิกัดแจ้งมาค่ะ เดี๋ยวอินบ็อกซ์มา เดี๋ยวจะแจ้ง สวัสดีครับ เดือนหน้ามาใหม่
สามดอก
บุ้ย แม่ช่างบอกแม่เบิ่งเอาเลขพะนะ <laughs> ป๊าด เพิ่นช่างออกดอกเนาะ บ่เคยเห็นอันดอกอันจังซี่ออกดอกเนาะ เศรษฐีเรือน เรือนหยังนี่
โอ้ย ร่างทอง
ร่างทองบ่ บ่แม่นเศรษฐีแม่นบ่ สวยงามมากจ้า เอา ตัดผมแล้วก็มาเบิ่งเอาเลขนำเด้อจ้า <laughs> เดี่ยวบาร์เบอร์ เดี่ยวบาร์เบอร์ โอเค เดือนหน้าพ้อกัน วิวก็ดีด้วยนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ วิวดี วิวดี บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ